ค่ะ
ก็ถามสิถามสิ
ครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงนาของผมครับ
จ้ะ ค่ะ
นะครับ ของนายกฤษฎาเทศนาผมเองนะครับ ก็เป็นประธานกลุ่มเกษตรกรทำนาโพสองโคนะครับ
ค่ะ
ก็ลองใช้ดูนะครับ โสมแดง พร้อมกับตัวนี้อะไรนะครับ
อะมิโนค่ะ
อะมิโนนะครับอะมิโนนะครับ
แดงอะมิโน
คือเราก็ใส่ไปผมใส่จริง ๆ เลยก็คือ
วงยาว
ผสมไปแล้วครึ่งหนึ่งก็ครึ่งซองนะครับ
เรียนไปเทค วงยาวอ่ะ
จ้ะ
ก็ใช้ในอัตรา 50 ซีซีเลยครับ
มันค่อยหลงไม่หลงวงสั้น
50 ซีซี 2เที่ยวหมดเลยครับผมฉีด
50 ซีซีต่อน้ำเท่าไหร่คะพี่
นะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรครับ
ต่อน้ำ 20
20 ลิตร
นะครับ
ลิตร
นะคะ คือสองอย่างอยู่รวมกัน
จะหย่อนนิดนึงเนี่ยรวมกัน
นะคะ
นะครับ คุณน้อยถามได้นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วผมเนี่ยจริงๆ ผมจะใส่แปลงเนี้ย12 ลูกนะครับปุ๋ยสูตร16 20 ประมาณ 7 ประมาณ 8 ลูกเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ยูเรียประมาณ8 9 11 12 ประมาณ 4 ลูกยูเรีย
จ้ะ
นะครับอาจจะเหลือนิดหน่อยปีนี้ก็ลดลงมา
ลดลงมากี่ลูกคะพี่
3 ลูกนะครับ ก็จะใส่ไป 9 ลูกเลยปีนี้พอคุณน้อยก็มาเอายาตัวนี้มาให้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า
อ๋อ
ถ้าใส่มากกลัวจะเสียของ
จ้ะ
ก็เลย
เสียของหมายความว่ามันจะงามเกิน
กลัวกลมจะงามเกิน ก็ลองดูเลย
จ้ะ
ค่ะ
ครั้งแรกใส่ไป5 ลูกครั้งหลังก็แค่4 ลูก
จ้ะ
นะครับ4 ลูก
อันนี้ทั้งหมดกี่ไร่คะพี่
10 ไร่ครับ
10 ไร่ยาวไปนู่นเลยใช่ไหมคะ
10ไร่ ยาวไปโน้นมันจะบานนะครับบานโน้นเลยทางโน้นก็จะเป็นนาหมูนะครับพื้นนาจะไม่สวยนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ จ้ะ
แปลงนี้ที่เคยได้อยู่ก็มาประมาณ11 เกียนแต่ปีนี้ผมแปลกๆดูแล้วแปลกๆข้าวสมบูรณ์มากเลยแปลกๆดูปีนี้นะครับว่าเรายังคุยไม่ได้แต่ว่า
แปลกๆจ้ะ ค่ะ
ข้าวสมบูรณ์มากและตอนนี้มันจะย่อยๆนะครับ
ค่ะ
ปกติแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ย่อยนะครับรวงมันจะยาวมากเลยนะครับขออนุญาตนะครับ
ข้าวกำลังท้อง
ค่ะ
ครับข้าวกำลังท้องแล้วรวง
เห็น
คุณน้อย ปกติข้าวเนี่ยรวงมันจะขนาดนี้
จ้ะ
อันนี้มันหลามลงไปเลยทั้งต้นเลย
จ้ะใช่
อ๋อ
คุณน้อยดูนะครับเนี่ย
ไหมคะ ก็คือเห็นพี่บอกว่าท้องมันจะใหญ่ก็คือท้องเขาสมบูรณ์มากนะคะพูดถึงว่า
รวงท้องหลาม ภาษา ครับครับครับ
ถ้าท้องใหญ่
นะ
ครับ
นี่มันจะ
ท้องใหญ่
ค่ะ
สมบูรณ์
ครับ
ค่ะ
ท้องใหญ่สมบูรณ์
ท้องใหญ่นี่ก็คือจะสมบูรณ์ต้น
สมบูรณ์
ค่ะ
ข้าวเขาจะสมบูรณ์มากเลยตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ในใจลึกๆของพี่จิมมี่เนี่ยคิดว่า10
สมบูรณ์
ไร่เนี่ย คิดว่าพี่จะได้สักกี่ตันดีคะในใจลึกๆอะค่ะ
ไม่อยากจะกะแต่ผมว่าเสียเกียร์นะก็อยู่ในมือแน่
โอ
อย่างน้อย้นะครับเสียเกียร์ปีนี้เลยเฉพาะปีนี้เลยเสียเกียร์
เนาะค่ะอย่างน้อยนะ อย่างน้อยนะคะ
นะครับ คิดไว้
ค่ะปกติแล้วที่ไม่ได้ใช้โสมแดงของน้อยเนี่ยพี่จิมมี่ได้กี่ตันคะ
แต่ถ้าอย่างมาก 13 ได้ไหม
ประมาณ 10 ตันเศษ10
แปลงเนี้ย
ตันเศษนะครับ 10 ตันเศษไม่มากครับ 10 ตันเศษหรือประมาณ10
10ตันนิดๆค่ะ
ตันกว่าๆนี้ไม่มาก
ค่ะ
ไม่เกิน 50 ถัง
อืม
แต่นี่คือ11 ตันก็คือ
ผมตีว่าอย่างต่ำนะครับเสียต่ำปีนี้
ยังต่ำนะคะ
อืม
เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันเนาะตอน
มาดูกันตอนเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวหรือตอนข้าวงวย
นะครับตอนเก็บเกี่ยว ครับ
นะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งอะค่ะว่า ค่ะ ฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะพี่
สองครั้งครับ
สองครั้งแล้วนะคะ
สองครั้งหมดเลยชุดนี้ฉีดหมดเลยนะครับ
สองครั้ง
จ้ะ
ไม่เตรียมไว้ชุดไม่กล้าฉีดแล้วตอนนี้เตรียมไว้อย่างนี้เลยชุดหนึ่ง
อ๋อ อันนี้คือหมดแล้วชุดหนึ่ง
จ้ะ
หมดเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ
ชุดหนึ่งนะคะ
หมดเลยนะครับ
อ๋อ
10
สองเที่ยว
ชุดหนึ่ง
ไร่ฉีดได้2ครั้งค่ะอันนี้นะคะ
สองครั้ง10 ไร่นะครับหมดเลยจริงๆเลยหมดจริงๆเลยนะครับ
นี้อย่างนี้นะคะ
10 ไร่
อย่างนี้เลย
คุ้มไหมคะแบบนี้10ไร่ฉีด 2ครั้งสุดยอดจริงๆเลยค่ะ
10 ไร่ ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
นะคะค่ะ
ยอด
ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
เย้จริงไหมคะพี่
เย
ค่ะขอบคุณค่ะดีค่ะ
้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ